สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะนารูโตะเวอร์ชันใหม่มาแล้วนะ สองพันยี่สิบหก ปรับแนวนอนได้นะ เออแต่ภาพมันก็จะแตกๆนิดนึงนะสำหรับแนวนอนของ แอล ดี Player ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยตรงท็อปอัพ มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Setsuro Cabal พับ จี Free Fire วีเวอร์ชันทุกวันวงไคโซเรียเกนชินอิมแพกจักรวาลและนรกทุกเวอร์ชันนะ ไปดูได้เว็บไซต์หลักเราแล้ว โอท็อปอัพ ดอท คอม มีเกมเพียบเลยแพ็ค โปรโมชั่นอย่างนี้เยอะหลายเกมเลยนะก็ฝากด้วยสำหรับ Arknights นะ Endfield ใครเล่นอยู่นะก็แพ็ค สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆนะก็ลดไป หกร้อย เลยนะยิ่งเติมยิ่งถูกต้อง O Top Up เนี่ยปรึกษาแอดมิน ไลน์ แอด Facebook ได้เลยว่าท่านที่เล่นเกมนั้นอยู่ เรารับเติมไหมก็ปรึกษาแอดมินได้เลยจะเติมแพ็คไหนนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม ไป ได้เวลาลุย เตรียมตัวแปรนะ ใช่เยอะ ทีมผมก็ดีดีดีเลยอ่ะ ก็โอเคอยู่นะรอ ซ้ำรอเปลี่ยนนะประมาณนั้น เนี่ยอันนี้ปรับสุดแล้วนะ ผมก็จะเลือกคากาชิซ้ำนะหรือว่าเราลองฮิดันก็แรงเลยนะผมประมาณนั้นอ้าว ไม่ได้อัพตัวนี้นี่ว่า ทีผมก็ได้ซับหัวแดงมาก็ช่วยบัฟช่วยอะไรนะ ซากุระก็ช่วยฮิวไปก่อน ปรับมาสวยเลยครับ cutscene มันสวยบางตัว cutscene ไม่เหมือนใครเลยนะ สวัสดีครับท่านแคทคอมมานเดอร์นะ cutscene มันน่ะคือโอ้โห บางตัวนี่เรียกร่างยักษ์ออกมาหลายตัวเลยนะ ไอตัวเติมสามสิบห้าบาทโหดจัดเนี่ย ซาสึเกะมีดาบนะ เสียอย่างเดียวใส่โค้ดเองโอ้โหด่านหกนะ แอล ดี ปรับบังคับแนวนอนได้นะแต่มันจะแปลกๆหน่อยนะ เนี่ยตัวเติมครั้งแรกโคตรเท่ มีปีศาจอยู่ด้านหลังด้วยนะ รับของก่อน ตอนนี้มีอยู่เซิร์ฟเดียวนะฮะ เนี่ยอาจารย์ไกนี่ก็โหดจัดนะฮะ มาช่วยเราอยู่แวบๆ โอ้นี่ให้ดูนะมันซอยยิกๆเลยเนี่ย ซึกจึกจึกจึกนี่ตัวเติมแล้วเนี่ย ซอยจนแบบเกือบหมดหลอดน่ะ <laughs> แล้วถ้าไม่ตายอย่างโหดอ่ะ อืมนี่ buff นะ buff ดาบ buff ความเร็ว เนี่ยเนี่ยตัวเติมนะ รีดีได้สร้าง เมลปลอมได้เรื่อยๆครับ ท่านก็ commander หนึ่ง at gmail dot com commander สอง at gmail dot com เนี่ย สร้างได้เรื่อยๆ register หน้าฉากเลยง่ายๆ สร้างจนกว่าท่านจะเมื่อยอ่ะ สร้างได้ตลอดเลยนะ ถ้าจะให้ดีก็รีหาตัวเติมตังตัวนี้นะครับ แล้วก็เติมตังแล้วก็มาดาระ แล้วก็ไอ้นี่ครับ นารุโตะร่างนี้เพราะวันที่สองท่านจะได้ซ้ำส่วนซากุระเราได้อยู่แล้ว นานอยู่นะ <laughs> ผมเล่นสักสองไอดีดีกว่าอะไรเงี้ยเผื่อเลือก รางวัลออนไลน์นี่แจกเยอะเหมือนกันนะครับ ผมเปิดไปได้หลายโลแล้ว เนี่ยผมชอบฮันโซนะครับ ทำไงจะมีโอกาส ฮันโซ ทำไมคิดคิดอะไรมากก็รีหาคาคาชิก็ได้เพราะไอตัวนี้ก็ใช้ได้ครับ สวัสดีสกอต แม่งทำมาโคตรดีเวอร์ชันนี้สวยจัดเลย เล่นเซิร์ฟหนึ่งเนี่ยเนาะไม่ต้องย้ายเซิร์ฟสองแล้วเนาะ ดูทรงแล้วแม่งกว่าจะเปิดเนี่ย ยอดดาวน์โหลดยังน้อยอยู่เลย เนี่ยได้ทุกคนไหมถุงทรายกาละเนี่ย ถ้าได้ทุกคนแสดงว่าตรงนั้นไม่ใช่จุดรีจุดรีนั่นต้องต้องเปิดโลที่ที่สอง สลิโดอะไรนะ โอโดแม่งลืมโอนตังเลย ดีว่าโอนเมื่อเช้าทันเดียว
お前の未来は死だ。
เขาเอารถกระบะออกไปซื้อของให้พระไงผมเลยได้อานิสงส์ไปด้วย เบาหวานลงขาเหรอ ไม่กินแล้วเป็นโรคกระเพาะกินได้ที่ไหน กินสองขวดวันนั้นเป็นเลยแม่ง มันถ้าจะเป็นมันจะบาดท้องเลยจวดไม่มีไม่มี ยาน้ำขาวยี่ห้อไหนช่วยได้เลยของพี่มีพี่ต้องกินกาวิคอนเนี่ย อืม ร้านยาใหญ่ไม่มีนะเป็นขวดแล้วเนี่ย เขาบอกว่ามีแต่โรงพยาบาล ตอนนี้มีแต่เป็นซองเลยกาวิคอน แม่งกินอย่างกับขนมเลยเยลลี่ <laughs> สองสิบสองบาทด้วยโคตรแพง เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ทำบุญแล้วนะ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนี่ย ก็ไม่กล้าไปนอนอยู่ดีผม บ้านนั้นอาถรรพ์เยอะ ช่างมารื้อขนาดช่างมาสร้างบ้านอะไรตอนนั้นน่ะ สร้างต่อไอ เพิ่มเติมเลย ก็เจอเจอคนในรูปเจอตาผมเนี่ยเขาบอกคนนี้แหละ เออแล้วน้าผมเสียก็เจอน้าผมอีกตอนรื้อบ้านเนี่ย อันนี้สร้างเสร็จจะไม่มีใครไปนอนเลย รอทำบุญพรุ่งนี้เลย อากาศดีมันเย็นตรงนั้นเลย <coughs> เฮ้ยบังคับให้ซื้อไม่เอาได้ไหม เฮ้ยมันบังคับว่ะ ทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่ <coughs> เป็นชั้นเดียวเขากลัว <laughs> ขายซากเก่าเนี่ย เอาไว้เป็นศูนย์รวม รวมนอนกัน โดนไม่ลองเลยน้องแม่งโคตรดีปรับแนวนอนได้นะ แอล ดี Player แต่ภาพมันจะแตกนิดนึง เนี่ยไอตัวเนี้ยซ้ำได้ดี ชีดันนี่แรงจริงครับผม
ここに立っているのは私の意志だから。
เนี่ย ไอตัวนี้มันก็เหมือนจะดีนะแต่ว่า มันต้องมีตัวซ้ำ เกมทำตัวซ้ำง่ายด้วยไม่ไม่ต้องอะไรยุ่งยาก โอ้พวกล่อสี่หมื่นแล้ววะเฮ้ย นี่ผมยังไม่ได้อัพไว้เยอะนะครับ อัพไปแค่นี้ก่อน สังเกตตัวละครใคร เหนือเหนือค่อยอัพนำโดนะ นี่นี่ไอ้ไอ้ร่างนี้เนี่ย ต้องเอาให้ได้นารูโตะร่างผู้ชายคนนี้มันมีแจก แจกวันที่สองอ่ะ สวัสดีน้องแบสสวัสดีครับผม ไอ้พวกชุดดำนะแม่งเก่งหลายตัวนะครับ ซากุระนี่ผมปั้นตั้งแต่ ขอบนั่นเลยเอม่วง
お前の未来は
ใช้ไปก่อน เพิ่งร้อนใจ อันนี้ก็เดี๋ยวมานะ ยัดหัวคอยสักหน่อยนะ ปาร์ตมันยี่สิบห้าแล้ววะ การันตีไม่ ไม่ยากนะการันตีน้อยมากนะ ผมยังเอายังไงดี เพราะมันสามารถเลือกตัวซ้ำปรับ rate drop ได้ด้วยนะ